ง ยกให้ผู้ใดไผก็บ่เอาผู้ใดก็บ่มัก10คอรอนะคะนะผู้ขาก็เลยได้ค่ะพี่น้อง10คอรอค่ะ10คอรอค่ะมันลอยมา3 ปีค่ะพี่น้อง
ให้ผู้ใดก็บ่มีผู้เอาเลยเป็นโชคของเจ้จินดา
แม่นค่ะ แม่นค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะเจรัตมณีกับ มุนตการบอกว่า อย่าเฝ้าฝันเด้อบอกปู่บอกย่าก่อนค่ะพี่น้อง ถ้าเอาแม่นๆค่อยฝันค่ะเมื่อคืนนี่มานอนเสือกฝันค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยสิมาว่าความฝันให้พี่น้องเห็นให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีนะคะ FC เจ๊จินดานะคะในห้องเพจเจ๊จินดาพาเพลินนะคะเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะคือฝันค่ะพี่น้องฝันเมื่อคืนนี่ฝันคักฝันแน่ค่ะ
ฝันแล้วฝันแล้วเจ้เพิ่นฝันอีกแล้ว
ฝัน เอาจริงเอาจังค่ะพี่น้องพี่น้องเอ้ยฝันมวนฝันดีค่ะ นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะซับตะไคร้ให้เจ๊จินดาและหลายเนี่ยเด้อค่ะเด้อพูดว่าซับตะไคร้นะคะนะสวัสดีนะคะ
ฝัน
เมื่อคืนนี่
คักฝันแน่ว่าติเจ
ฝันคักฝันแน่ค่ะพี่น้อง
เจรัดมานี่ห้ามไว้ก็บ่ฟัง
บ่ฟังมุนตการห้ามไว้กับบ่ฟังค่ะ
ฝันคือเก่า
เสือกฝันเมื่อคืนนี่ <laughs> โอ้
นอน เจเจ้านอนอยู่นี่บ่เจ้าฝัน
นอนอยู่งั้นพี่หมอนวันนาจุดวันไหนคะวันหวยออกค่ะเพราะว่าปูเพิ่นสิเข้าใจวันหวยออกค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เมื่อคืนนี่เสือกฝันค่ะพี่น้อง ฝันว่า แห่ขบวนพาเหรดเด็กน้อยค่ะแห่ขบวนพาเหรดนะคะเด็ก
ถุงไพ่
เด็กน้อยค่ะพี่น้อง
ถุงไพ่ ถุงไพ่ ถุงไพ่ถุงไพ่
เด็กน้อย จัดขบวนแห่พาเหรดหนึ่ง
เพิ่มบอกแล้วนะ
บ่ได้ยินแล้ว
ในหัน บ่เคยฝันเห็นพอสอผ้าโศกค่ะครับแม่นวลผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้ยินดอก บอกแล้วแน่ ถุงไพ่
แม่มอนทงพายเด้อ
ก็ฝันเห็นเพิ่นค่ะ
จ้า
ว่างอยู่หันละหิวมาโลดหิวถุงไพ่มานำ
โอ้ยจำความฝันบ่ได้ก็ย้อนเว้ากันโสกันนี่ล่ะมัน
ย้อนเจ้าขากล้องให้เจ๊จินดานี่ล่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
เสี่ยวขากล้องไม่นั่งเอก
นะคะ ฝันเห็นพอสอผ้าโศกกับแม่นวลผ้ารวยนะคะเนาะ เพิ่นเอารถกระบะเพิ่นพาทีมงานแห่ผ้าเรดค่ะพี่น้อง หนึ่งในหันเด็กน้อยแต่งหน้าปากแดงอ่องต้องแก้มสีชมพูอ่องต้องมัดผมงามงามกับพี่น้อง เจ๊ดาเป็นสร้างภาพผมมาขึ้นนี่
โอ้คือคักแต่ว่า
นะคะ
เห็นปะ
มันก็เป็นนั่นสั้นนะคะพี่น้องที่ถือเลขกันบ่ก็เลยว่าคือมามวนมาดีแท้กันนะคะเนาะนี่แหละค่ะ ถูกปะค่ะ100 ตัวค่ะ100,000 บาทเนาะค่ะเนาะ ถูกเพราะว่าตอนที่ไล่สดอยู่ในห้องเพจเจ๊จินดาพาเพลินนะคะ เลขทูปปูมาที่เจ๊จินดาบอกว่าปูเอ้ยอย่าขาตายง่ายลูกหลานไวเด้อค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ
ว้าวใช่ตัวนี้มันเอาเดี๋ยวพี่น้อง
นะคะ
FC มา เข้าขากล้องให้เจ๊จินดาจักบาทก่อนเด้อใจเย็นๆเด้อค่ะ เด้อ
นี่นะคะ
มันจังสิได้ตั้งหมู่เจ้าจังสิได้คุยกับนางตรงๆเที่ยง
นี่แหละค่ะ เพราะฝันเห็นจังซี่แล้วพอสอผ้าโศก ลงจากรถเอามันรถกระบะพอสอตัวนี่เราพาทีมงานมาค่ะ แม่นวลกับมาพร้อม
ค่ะ
หัวเจจินดากับถ่ายรูปบักจ้างคักเป็นสร้างภาพมาขึ้นนี่
เจ๊จินดาเป็นสร้างภาพเอาบัดนี้
ค่ะ
อ่านคอมเมนต์ไปด้วย
เจจินดาเป็นสร้างภาพมาขึ้นนี่เนาะค่ะเนาะ
หมอบ่
เพราะว่า ฝันเห็นว่าขบวนแห่ผ้าเรตนั่นเนาะค่ะเนาะ
จ้า เป็นว่าจังใดแน่ขบวนผ้าเลท
ขบวนพาเหรดโอ้เดี๋ยวข่อยอ่าน FC ของข่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ขบวนพาเหรดของเด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นถือไปยู่ขึ้นกับพี่น้อง
เออ
เพิ่นถือไปสีชมพูเด็กหน่อยนะคะปากแดงอ่องต้องแก้มแดงเพ่งแวงอยู่มาหลายหลายค่ะ
ค่ะ
เฮียเข้ามาพอสอกับเป็นคนนำทีมเนาะค่ะแม่นวลกับเป็นคนนำทีมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นรถกระบะของพอสอค่ะพี่น้องพาทีมงานมาเนาะค่ะเนาะ
อื ม
นี่ละค่ะพี่น้อง
ออกดีแต่ที่รถคันนั้นก็ได้
ที่นี่เด็กน้อยถือป้ายโซ่ไปนะคะ ถือป้ายโซ่ไปเนาะค่ะเนาะเด็กน้อยถือป้ายโซ่ไป คือ275ค่ะพี่น้องป้ายสีชมพูเด็กน้อยถืออยู่ค่ะแห่ขบวนพาเหรดนะคะ
อืม
เอาคือที่ตรงกับเลขทะเบียนรถคักแท้
เอา
นี่นะคะบรูคือกันเนาะค่ะเนาะ
อ
อืม
บรูว่าเพิ่นทะเบียนอันไหนเนาะค่ะ
ื ม
บรูเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ข่อยฮอดแห้งข่อยฮอดอยู่ผู้เดียว <laughs> นะคะ ข่อยบอกตามตรงเลยว่า FC พิมพ์มาดาข่อยก็บ่สนจะมากล้าด่าจังไหนคนมันถือเลขแหม่ข่อยว่า
<laughs> เพิ่นวางได้ก่อเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าที่ลงไปในคลิปใน YouTube ดูแล้วทำไมไม่เจออ่ะกระเจ้าบ่เข้าห้องเพจเจ๊จินดาภาพเพิ่นเนาะเออข่อยว่าจังซี่เนาะ
อืม
ข่อยก็บ่ได้ตัวคนนั่นแหละข่อยถืออีหลีแหม่จะมาด่าข่อยจังได๋ข่อยถือเลขแหม่
มีคลิปย้อนหลังให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ
นะคะแม่นค่ะในคลิปเจ๊จินดาพาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เขาถือหลายด้วยล่ะ ว่าน่ะเขาถือหลายด้วยเลย
ในห้องเพจเจ๊จินดาพาเพิ่นเพิ่นเป็นสักขีพยานได้ว่าเจ๊จินดาบอกว่าสำนีเด้อพี่น้องเนาะขอตัวไปซื้อเลขก่อนเนาะค่ะเลขปูนี่จังไดก็ต้องมาเพราะว่าตอนขอปูนะมีความรู้สึกว่าอยากให้ มีความรู้สึกว่า หนาวสั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็สวดคาถาปูเวทบ่ได้ อยู่จะซื้อก็สวดได้ค่ะพี่น้อง
อืม
นี่แหละค่ะ ทะเบียนรถอะไรก็นั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะมันงงค่ะพี่น้อง <laughs> ทะเบียนรถอะไรนี่ค่ะ
ทะเบียนรถนั่นมี
เนี่ย
สองมีห้ามีเจ็ดมีเก้า
เก้า
เพิ่นบอกว่าทะ
ซับเอา
เบียนรถพศผ้าโชคนี่ค่ะเพิ่นบอกว่ามี2
มีห้า
มีห้า
มี 5มี 7 มี
มีเจ็ดมี
เจ็ดมีเก้า
9 เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
เก้า
2579
บัดนี้เจจินดาเห็นเด็กน้อยยกป้ายขึ้น
แม่น
เด็กน้อยแห่ขบวนพาเหรดน่ะป้ายสีชมพูค่ะพี่น้องบ่แม่นสีแดงเด้เป็นป้ายสีชมพูค่ะ เพิ่นแต่งตัวปากแดงอ่องต้องอ่องต้องมัดผมมุ้ยงามค่ะ เป็นป้ายทะเบียนรถ ถือเสยว่าซั่น
อืม
275เด็กน้อยถือป้ายสีชมพูเด็กน้อยมันถือป้ายสีชมพูเนาะค่ะ
มันก็เข้ากันพอดีตัวสัน
นี่แหละค่ะ
เข้ากันกับเลขทะเบียนรถพศเลยเนาะ
อืม
ฝันบ่รู้ว่าเลขหยังข่อยฝัน ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะข่อยม่วนคักม่วนแน่เนาะค่ะข่อยเป็นสร้างภาพเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะ ข่อยก็เป็นคนถ่ายรูปเล็กน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะก็เลยว่าเอาเจ๊จินดาคือฝันดีเนี่ยคือฝันเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดคิดว่า มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าบ่สนเลยเนาะบรรดาคนถือเลขอีหลีแม่ <laughs> เนาะค่ะเนาะผู้ขาบ่สนเลยเพราะว่าหยังผู้ขาถืออีหลีแม่ผู้ขาก็ถืออีหลีเนี่ยค่ะเพราะว่าหยังเอากล้าด่าคนถือเลขเสยก็ค่อยถือแม่เขาว่า แล้วมันเพิ่นบอกว่าจะมันแขวน จิตเสียหัวเสียคักแล้วค่อยบ้าคักต้องค่ะค่อยถือเลขนะคะเนาะนี่แหละค่ะในบ้านนี้เนาะค่ะเนาะ
ถือเลข
วันนี้เจ๊จินดาน่ะงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ใช้จะไหนกับมันกับมี7กับ8ค่ะ
7กับ8แม่นบ่ค่ะ
มาแน่นอนเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้าเลขวิ่ง7กับ8แต่ว่าก็เป็นตามาที่วันเสาร์ที่เลขงวดนี่
มาแน่นอน นะคะ เลข7กับ8วิ่งค่ะพี่น้องวิ่งแล่นหันหันนี่คือ7กับ8เท่านั้นเนาะค่ะ
เลขขยัน
บังเอิญกับมาฝันคือเก่า นะคะ บ้านนี้พี่น้องสีแจ้ง FC ทั้งเพจเจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะเฮาสิเฮ็ดวิธีใด เพราะว่า หวยด่วนค่ะพี่น้องหวยด่วนนั่นมันบ่เคยพลาดจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ
อืม
เจ้าของเพิ่นโทรมา มันพลาดไปได้จังใด
แต้มเดียวนี่แหละเจ๊
แต้มเดียวเนาะค่ะ268เนาะค่ะเนาะ
จ้า
นะคะ268นะคะมันมาแต้มเดียวเนาะค่ะเนาะมันเอาหนึ่งมาแทนสองค่ะพี่น้องเจ้าของเพิ่นบอกว่ามันพลาดไปได้จังไหนเพิ่นว่ามันบ่เคยพลาดจักเทื่อเด้ คอยก็อยากหัวคือกันพี่น้อง คอยบอกว่าก็คอยเอามาลง YouTube <laughs> นี่ค่ะ
เรียกเขาเลยหลุย
เลขเขาเลยหลุยค่ะพี่น้องมันเป็นน้ำข่อยนี่แหละข่อยว่าสิแหละเมื่อวานนี่พี่น้องโทรศัพท์ก็เจ้าสิโทรมา ก็โทรบ่ได้ข่อยสิไปซื้อเลขก็โทรบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่า หยัง พี่น้องของพี่น้องป้องไปของเจ๊จินดาอยากถือเลขนั่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นอยากถือเลขเพิ่นก็โทรมาจนสายล้วนไปเลยค่ะโทรหาไผก็บ่ได้ค่ะพี่น้องโทร อย่าโทรมา ค่ะอย่าโทรมาก็จะใส่โทรศัพท์ ก็บ่ได้ค่ะพี่น้องพี่น้องก็อยากถือเลขก็โทรมาคือเก่าเห็นบ่ค่ะพี่น้องบัดนี้เจ้าของเลขเพิ่นบอกว่า มันบ่เคยหลุยจักเถื่อมันบ่เคย พลาดจักเถื่อมันคือพลาด บาดนี้ใส่แผนใหม่แล้วบาดนี้ ฮอดมือปุ๊บจะไลฟ์สดในช่องเพจเจ๊จินดาพาเพลินนะคะเนาะ
อ่า
นะคะ แล้วก็หามโทรมาพร้อมค่ะถ้าได้มาปุ๊บจะไล่สดให้พี่ให้น้องเจ๊จินดาฟังเนาะค่ะเนาะ
ตัวใดก็ทะเบียนรถเพิ่น
นี่นะคะ มันจะถือ แต่ว่าสิบ่เว้าเรื่องว่าตัวเลขมาแต่ใสเนาะค่ะเนาะ
7 กับ 8
จะสิบอกว่า
เลขวิ่ง
เลขด่วนค่ะพี่น้องสิจดใส่กระดาษแล้วก็สิกลางขึ้นเลยค่ะ แค่นี้แล้วพี่น้องสิซื้อแล้วว่าซั่นนะคะนะซับนี้เข้าใจกันไหมนะคะ พี่น้องเนาะเข้าใจกันไว้เลย เพราะว่าคันไล่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะคันเว้าไปแล้วมันหลุยของเพิ่นกับพี่น้องข่อยเจ็บหนักค่ะพี่น้องข่อยถึกเลขข่อยก็บ่ดีใจข่อยมาเจ็บจุกสายด่วนกับพี่น้องข่อยตายเฮ็ดลึงเงืองอยู่ค่ะ <laughs> ตายเฮ็ดลึงเงืองขอตายสายด่วนค่ะพี่น้องขอตายเลยค่ะ
คันมาสายด่วนสิได้หลายก็เลขทูปเจ้าของแม่นบ่เจ้
คันมาสายด่วนแห้งไล่หลายเพราะว่าอย่างอันนี้เขาเป็นนักสายด่วน
เพราะว่าเพิ่นเข้าสู่งวดเนาะเฮาก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิพลาด
สายด่วนเพิ่นเข้าคู่งวด งวดนี้ผู้ขากะสีเอามาบอกพี่บอกน้องคือจะโชว์ขึ้นนะคะ
โซ่ขึ้นเลยบ่ค่ะ
โซ่ขึ้นเลยค่ะกะสิบ่เบาอีหยังผู้ใดมักก็ซื้อเพราะว่าข่อยได้มาฟรีเนาะก็ข่อยก็บอกฟรีเนาะค่ะเนาะ
บ่บอก
มากระจัดคัดกับพานเนาะ
นะคะ มักกะจัดคัดกับบ่ซื้อก็สร้างข่อยอีซื้อ <laughs> นะคะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ
คุณขันทองกดให้แล้วเจ้วสัน
นะคะ
กดให้แล้ว
ขอบคุณนะคะกดให้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ มือนี่อยู่เถียงหน้าค่ะพี่น้อง อันนี้เถียงหน้าบ้านยอมๆนะคะเนาะยังบ่ทันละมีเงินนะคะ
บ้านสวนบ้านสวน
บ้านสวนค่ะพี่น้อง
บ้านสวนบ้านสวนได้ยินข่าวว่าสิอั่นสร้างปู่สร้างย่าอยู่นี่แม่นบ่เจ้
แม่นค่ะจะถือเลขกันหลายก็สิสร้างปู่สร้างย่าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
2
อื
9
ม
นะคะ
7หางหาเจ็ด
สร้างปู่สร้างย่า
เด็กน้อยถือป้ายตัวใดก็
เด็กน้อยถือป้ายแห่ขบวนพาเหรดคือ275เท่านี้ค่ะ
275
เจ้จินดาฝันแล้ว
เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะตกลงค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่าหยังคันเฮาเว้าไปเขาเจ้าของเพิ่นโทรมาว่า เพิ่นก็บ่เคยโทรบอกไผเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกแต่เจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะ
เออ จ้า
เพิ่นบอกแต่เจ๊จินดา เพิ่นบอกว่า เลขของเพิ่นบ่เคยหลุดจักเทื่อมันหลุดไปได้ผู้ใด ข่อยอยากบอกว่าข่อยมาเอามาลง YouTube <laughs> แล้วก็จะเอามาลงเพจข่อยมันเลยหลุดของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ในงานนวดนาเนี่ยเพิ่นบอกว่า เพิ่นทุ่มจนเบิดมีคือกันเนาะค่ะเขาเพิ่นก็มัก268เนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่เพิ่นก็มักบ่
แม่น เพิ่นก็มักนะคะ
อืม
บัดนี้เจ๊จินดาก็เรียกว่า ต่อไปนี้ เจ๊จินดาจะเอามาบอก พี่บอกน้องของเจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะ
บอกแต่ว่าสิบ่บอกว่าเลขมาแต่ไสแม่นบ่เจ้
ด้วย จะสิบ่บอกว่าเลขมาจากไสสิเขียนกระดาษว่า มักกะซื้อ
มักกะจัด ขัดกะพันแม่นบ่
คัดกับข่อยสิซื้อ
<laughs> หมู่เจ้าขัดข่อยซื้อ
หมู่เจ้าคัดข่อยซื้อข่อยสิบอกว่าจังซี่นะ <laughs> นี่แหละค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่า ในมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะคนเพิ่นโทรมาหลายเนาะค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะ เข้าใจตามนี้เนาะค่ะเนาะเข้าใจตามนี้เลยว่า ถ้าได้เจ๊จินดาได้เลขมาเจ๊จินดาจะเขียนใส่กระดาษแล้วก็สิบ่เว้าพี่น้อง เห็นไป เห็นไป ค่ะก็สิว่าจังซี่เห็นไปนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ
คันว่าเห็นไปนี่แม่นโลดแม่นบ่